ออกมาหัวมาสวนคือเก่าพี่น้องมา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 เห็ดหัวมาเห็ดหัวซอยเน่ปุ๊ผ้าปุ๊หัวสิงโตสิงไคกิจกรรมเล็กๆน้อยมาเห็ดหัวเห็ดสวนปุ๊หัวสิงไคอมหัวได้สำเร็จไป มาเด้อมาเด้อมาซอยี่เด้อพี่หลวงปองปายปลูกมะฮุ่งมะเอ,อื้อมาแตงสวนปลูกต้น้วยหัวข่าห่ากระไดสี่สิบก่อปลูกโมสิไคอ้อมหัวนี่หนองน้ำเลยมีหนองน้ำหนองน้ำข่ากำลังซีอกกำลังปุ่ง หู้จิงไคกำลังออกน่องไม้พี่น้องเลี้ยงน้องเลี้ยงน้องกำลังออกน่องบุกน้องไม้เลี้ยงน้องใส่อมนี้เลยกำลังบุกเบิกใหม่นะปลูกต้นกล้วยตน้นโอ้อยกขาเลยสี่สิบประมาณสี่สิบปลายกออละอมหัวอมนี่เลยลวก็มี นองน้ำป่านหน่อยนึงน้องสะเบิ่งในอุดมสมบูรณ์เพื่พี่น้องเฮ็ดกระข้าวจูนพูนยู่น,เน่เฮ็ดกระโอกโเค็มนองเลยเฮ็ดเๆๆเเเมาเก็บเ็ดซอยแน่นีในสวนในสวนเลยมีไก่พร้อมไหน เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไกพ่พ่อพี่น้องเอ๋ยไก่กับยานพี่ยานผู้เจ้าจะมารีวิวกิจกรรมน,น้อยๆให้เบิง่งปลูกข้าข้ากำลังป่งก่อกำลังป่งประมาณสามสี่สิบคุมอ้อมอ้อมนี่เนาะอ้อมหัวอ้อมส่วนแล้วก็ยิบแหยงแล้วแล้วเอามาใส่ อมหัวเลยเงยงเขียวพี่น้องอันนี้ปู่กตัวนี้ก็ะเมนค่าเต็มหมดเลยแล้วก็มีมีเพือกเนาะมีเพือกมีต้นกุ้ยมีมะเพ็ดมะเขืออันนี้มีมะฮุ่งมะเอ,อือมาแตงมะมูขอไก่ขอไก่ มาเฮ็ดซอยเน่มาเด้อพี่น้องมาบุกเบิกซอยเด้อแล้วเรียบ้อยเนาะสามอาทิตย์ทั้งปลูกแล้วเรียบร้อยเลยหัวหัวไสแยงพร้อมแยงเขียวแยงเขียวพูนหลังือนพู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 นเฮือนเนาะบ้านอยู่พูนบ้านลังค่าเขียวเขียวลังค่าเขียวเขียวบ้านบ้านบ้านอยู่พี่บ้านเนาะอันนี้เม่นบ้านน้อยออกมาออกมาเลาะมากับมาหดหัว ประมาณร้อยเมตรกระหอดแล้วสวนรีวิวสวนครัวใ้เบิ่งเนาะ,ะกิจกรรมเล็กๆน้อยๆไฟฟ้าหอดเลยได้พี่น้องไก่กับประบ้านเศ้ากลัวตูไปกินปูกินหญ้ามื่อนี้บบปล่อยเอาแยง,งมาขังแล้วเรียบร้อยเนาะกับบกวงบน้อยพอได้เบิงงได้แยง,ง เกลือปิดเกลือไก่ข้ามาเลี้ยงปิดเลี้ยงไก่ใส่น้ำมนันนี้น้อยสิพามารีวิวสวนน้อยสวนควรัวน้อยเนานะปลูกหลายอย่างพี่น้องหากระปุกพันละปงพ่วงสิป่งพี่ข้าปลูกข้าส่วนหลายสามสี่สิบปลายกออันน้ำกรไก่เนาะน้ำเอาอยู่นี่เลยฮุด เบิ่งน้าให้เบิ่งน้านองน้ำกะอ้อมเลยนนองน้ำนนองน้ำข้างนี้ก็มีครับคัว่ามีัวมานี่ก็มีน้ำนี่นองมาเข้ามาสวนอยู่เครื่องกลางนี่กันเป็นนองน้ำอ้อมีป่าเลยพี่น้อง ทางเส้นนั้นก็ไปหน้าทางเส้นนั้นก็ออกหน้าเนาะทางเส้นนั้นออกไปนาอันนี้มารีวิวสวนครัวเล็กๆน้อยๆให้พี่ๆน้องๆได้เบิ่งกิจกรรมยามผักเียนกิจกรรมยามผักเียนพี่น้อง,องปลูกบตทุกอย่างแต่มันพอ้ะป็นหาก็ลงมือหากรลงมือพี่น้องเอ๋ย ใกล้สิบซาโตนะมาฮอนกิการรีวิวส่วนครัวของน้อยที่เคกะได้ซีนสุดลงเท่านี้เนาะขอฝากติดตามคนไลค์กดเซให้เนี่ยเธออันนี้แมนกิจกรรมยามผักพวงเฮียนเนาะปิดเทอมปิดเทอมกิจกรรมได้น้อย,อยพอได้เรียกเห็ดในตื่นเสามาเนาะตื่นมามาเกือกไก่ปล่อยใส่สวนเลยปล่อยใส่สวนเลยพี่น้องปองป่ายประมาณซาโตไกลก็ได้ กินยากินยุแล้วสวยแล้วตอนนี้นะคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องกําลังไข่อยู่ประมาณสี่ห้าตัวกำลังไข่อยู่ประมาณสี่ห้าแม่เพินผักนี้จงสีขยายหญ่ออกอีกเนาะคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนเนอสวยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นี่เด้อพี่น้องปองปายบายยกำลังบุกเบิกใหม่บพทนได้เป็นหัวซ้ำขากำลังป่งเนาะ